จากประเด็นการเลือกต้นไม้จัดสวนหย่อมอย่างไรให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม ส่วนนวัตกรรมการจัดสวนหย่อมในที่ร่ม จากปัญหาที่พบ เนื่องจากโรงเรียนสังขะมีพื้นที่กว้าง จึงทำให้มีร่มไม้มากกว่าปกติ แม่บ้านจึงดูแลได้ไม่ทั่วถึง จึงจัดทำโครงการจัดสวนหย่อม และศึกได้ศึกษาขั้นตอนวิธีการทำจากวิชาเกษตรกรรม และได้ลงมือทำและดูแลรักษา สอง การร่างแบบคุยกันและช่วยกันคิดวางแผนว่าจะลงต้นไม้และดอกไม้ชนิดไหนบ้าง สาม การเตรียมดิน โดยการกำจัดวัชพืชออกก่อน การการเตรียมหน้าดินให้เท่ากันทุกจุดและพรวนดินใส่ปุ๋ย สี่ การลงต้นไม้ที่เตรียมไว้โดยลงต้นหลักหรือต้นไม้ที่ลงแล้วเด่น ตามด้วยต้นไม้รองคือต้นไม้ที่เด่นน้อยกว่าต้นหลัก ห้า การกำหนดทางเดิน หากมีทางเดินอยู่ตรงสวนหย่อมพอดีให้ใช้อิฐวางตามแนวทางเพื่อความสวยงาม
การลงพื้นที่ปฏิบัติเพื่อยืนยันคำตอบ หนึ่ง เตรียมดิน เลือกพื้นที่ที่เราจะพรวนดินให้เสมอกัน แล้วนำปุ๋ยคอกใส่ลงในสวนหย่อม สอง เลือกต้นไม้จัดทำในที่ร่ม จึงต้องเลือกว่าชนิดไหนบ้าง สาม รูปแบบ เราควรปรึกษาเพื่อนในกลุ่มว่าต้องการแบบไหน สี่ ลงต้นไม้ในสวนหย่อมที่เราต้องการได้ ห้า พรวนดินเพื่อให้มีความชุ่มชื้นอย่างสม่ำเสมอ
ข้อมูลจากครูเกษตร มีผลตรงกันบ้างเป็นบางข้อ เช่น การเคลียร์ดิน การเตรียมพื้นที่ การกำหนดทางเดินต้นไม้ ส่วนมากจะมีความตรงกัน เพราะได้สอบถามจากคุณครูเกษตรเป็นอย่างดี จึงมีส่วนน้อยที่จะไม่ตรงกัน เราสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดเป็นนวัตกรรมใหม่ ๆ ได้ เช่น การย่อขนาดสวนหย่อมให้มีขนาดเล็กพอสำหรับพื้นที่ที่ต้องการจัด แต่อย่าลืมว่าต้องดูสภาพแวดล้อมรอบข้าง หากมีแดดบ้างร่มบ้าง ควรเลือกปลูกต้นไม้ที่เป็นในรูปแบบกึ่งร่มกึ่งแดด และที่สำคัญ การจัดสวนหย่อมภายในบริเวณบ้าน จะทำให้บ้านดูสวยงาม ทำให้รู้สึกผ่อนคลายในเวลาที่เราเคร่งเครียด
สมาชิกในกลุ่มได้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดทำสวนหย่อม จึงมีความรู้และความเข้าใจเพิ่มขึ้น ได้รู้ขั้นตอนการเตรียมดินอย่างถูกวิธี วิธีการเลือกวางแผนลงต้นไม้ในแต่ละจุด สมาชิกในกลุ่มมีความรับผิดชอบที่ดี มีประสบการณ์ในการทำงานกลุ่ม